ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครรักฉันเลยสักคน แล้วฉันก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะให้ใครมาดูแลฉัน ฉันชอบอยู่คนเดียวมาก
เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ผมรู้จักเนี่ยคือเปียโน คนที่สอนผมเนี่ยเขาไม่ได้สอนผมเล่นเปียโน แต่เขาสอนผมให้รู้จักว่าดนตรีเนี่ยมันเชื่อมต่อกับหัวใจยังไง
ผมกลับมาแล้วประเทศไทย
ผมสัญญากับจุ๊บแจงว่าผมจะกลับมาหาเธอ
คุณรู้จักฉันเหรอ ทำไมบ้านสะอาดขนาดนี้แม่ฉันคงบอกนายว่าให้นายมาอยู่ได้ตามสบาย ฉันไม่โอเค เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเจอกันอีก จบนะ
คุณเปลี่ยนไปนะจุ๊บแจง ที่คุณบอกผมว่าคุณมีแฟนแล้วอ่ะ ผมว่าคุณโกหกนะ แล้วมีใครรักคุณบ้างไหม
อย่าสัตว์เปลือกแข็ง
แค่ทำตามที่บอกมันยากมากหรือไง
ว่าทำไมไม่มีแฟนสัตว์เปลือกแข็งดุอย่างกับหมา
แต่ถึงจะไม่มีใครรัก ฉันก็อยู่ได้ คนเราพอโตขึ้น มันก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ ความคิดคนเราก็จะเปลี่ยนไป
ผมก็ว่างั้นแหละ คนคนนั้นเปลี่ยนไปมากจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ ผมจะทำให้เธอกลับมาเป็นคนเดิม